สวัสดีครับคุณม่อนไม่ได้เจอกันเลยอาทิตย์ที่แล้วไม่สบาย
ค่ะ ใช่ คุณแม่ไม่สบาย
นะฮะไม่สบายป่วยฮะคุณแม่ก็ไม่สบายครับ
เออค่ะ ค่ะ ค่ะพี่
ฮะ ฮะ
เป็นยังไงบ้างคะค่ะ
โอเคครับ
เชิญ
ผมมองตลาดวันนี้เนี่ยมีอาการอย่างหนึ่งก็คืออาการตลาดเป็นลักษณะส่งขึ้นมาบวกๆกันนะฮะแต่อย่างไรก็ตามข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งคือหุ้นขึ้นเนี่ยนะครับจัสมินขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ ทูขึ้นมา สองจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับใน
ค่ะ
บี ที เอส ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ในตัวของบ้านปู สองเปอร์เซ็นต์ ไอ วี แอล หกเปอร์เซ็นต์ ตัวของ บี ที เอส วอ สาม ห้าเปอร์เซ็นต์ ซี บี เอ็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกที่ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความหมายผมเนี่ยเหมือนอย่างกับบอกว่ามีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับมีความมั่นใจในระดับหนึ่งของตลาดกล้าที่จะยิงหุ้นขึ้นมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนวรัตน์วอหนึ่งเนี่ยขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แล้วก็หุ้นสเต็กนวรัตน์วอหนึ่งครับ
อ๋อ
เอ็น ดับเบิลยูอาร์
อ๋อ
ขีด ดับเบิลยู หนึ่ง
โอ้นี่เล่นวอลเลยเหรอพี่
นะครับ อ่าไม่ฮะหมายถึงว่าราคาหุ้นกำลัง present เรื่องราคาหุ้นทั้งหมด
<laughs> คิดว่าพี่สุเชษฐ์เล่นวอลตามวอลอยู่
สเต็กสเต็กเนี่ยขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะนี้เหมือนอย่างหุ้นในตัวหลักใหญ่ๆเนี่ยนะครับขึ้นอ่าขึ้นมาประมาณถ้าเป็นสร้างเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ขึ้นประมาณ
ค่ะ
สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะมีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับไม่ว่าหนึ่งตกลงกันได้คุยกันได้ลงกันได้
ว่า เออ
หรืออะไรก็แล้วสักอย่างหนึ่งเพราะว่าอาการของการขายเนี่ยยังมีการขายในฟอเรนอยู่นะครับในแบงก์เทพฟอเรนเนี่ยลงมา หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่หุ้นที่กลับมาเป็นหุ้นหุ้นที่ที่ที่อะไรฮะที่มีลักษณะของความความกล้าที่จะลงทุนเนี่ยนะครับเอ่อเป็นลักษณะของการที่เปิดเข้ามาเข้ามาสู่ตลาดวันนี้ในในแง่ของตัวไทยพาณิชย์เองเนี่ยเรามีหุ้นเคาะข้ามคืนก็เป็นหุ้นของ NCH นะฮะตัวนี้เป็นเป็นหุ้นนิคมอุตสาหกรรม
สตีลไม่ใช่เหรอพี่
นะครับอ่า NCH ครับ NCH
เอ็ม ซี เอส Steel ใช่ไหมคะ
อ่าไม่ใช่ฮะ NCH ครับ
ตัวชื่อจริงอะไรอะพี่ ชื่อจริงอะ
อ่าเดี๋ยวนะครับ
เอ็น ซี เอช
S R N C ครับ
นี่
นิคมอุตสาหกรรม
ชื่อเต็มชื่ออะไรอะ
เดี๋ยวนะครับ
นี่นี่มันหาหาไม่เจอเลยคุณเคาะค่ำคืน
อ่า เอ็น ซี Housing
โห
ในในที่ดิน
ยอันนั้นบ้าน
เอ่อบ้านที่ดินโทษทีบ้านที่ดินอยู่ในบ้านที่ดิน
งงเลยงงเลย
แล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วในบ้านที่ดินเนี่ยสายสัญญาณเขาเนี่ยนะครับเป็นสายสัญญาณของตัวทั้ง
จ้ะ
เอ็ม เอ ซี ดี ทั้งตัวของของอะไรนะฮะของไอ
อืม
เอส ไอ ของเขาปรับในทิศทางที่เพิ่มคือเขาให้ความหมายอย่างนี้ครับว่าแนวรับเนี่ยอยู่ต่ำสุดเนี่ยบาทสามสิบห้าแนวรับบาทสามสิบห้าแนวต้านเนี่ยบาทสี่สิบสามนะครับถ้าหลุดบาทยี่สิบแปดให้ stop loss เอกภาวินเอกภาวินนะเป็นคนทำงานนี้ขึ้นมาก็โอเคครับเป็นหุ้นเคาะข้ามคืนนะครับ
Stop loss เท่าไหร่คะเผื่อเช้าเคาะทัน
ก็ก็แนวโน้ม เผื่อเช้าก็หันนะฮะ stop loss อยู่บาทยี่แปด
<laughs> บาทยี่สิบแปดแกถอยให้ห้าตังค์โอเค
อืมแต่บาทยี่แปดแต่ไอ้ตรงบาทยี่แปดเนี่ยผมคิดว่าตรง moving average ตรงตรงช่วงสักบาทอ่าพอดีเลยบาทยี่แปดตรงนั้นเป็นเป็นจุด moving average อ่าตัวห้าวันนะฮะนะฮะห้าวันหรือสิบวันเป็นตัวรองรับอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะก็มองภาพแล้วมันเหมือนมีการกล้าสู้ในหุ้นนะไม่รู้ตีความหมายตรงนี้เออจะตีใครจะตีความหมายไงเดี๋ยวพรุ่งนี้คงดูตลาดทีพรุ่งนี้คงสนุกอะ
ค่ะ อ๋อสนุกแบบไหนพี่เร็ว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 
นะดู ดูสภาพตลาดอย่างเงี้ยดูแล้วมันความกล้ามันมี
อ๋อของข้าว
ความกล้ามีแล้วก็คนไอ้ความกล้านี่กล้าจากกล้าจากคนทำหุ้นกล้าจากคนเข้ามาลงทุนในหุ้น
บ้าคลั่ง
แล้วหุ้นแล้วตัวแล้วตัวหุ้นด้วย มันกล้าจากตัวหุ้นด้วยเพราะตัวหุ้นเนี่ย
อืม
บี ที เอส วอ สามขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะฮะหรือไอ
อืม
วี แอล ขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแสดงว่าคนดูตัวหุ้นพวกนี้เนี่ยเขากล้าที่จะกล้าที่จะเข้ามาซื้อโดยมีปริมาณทำให้ระดับราคามันขยับขึ้นได้แล้วไอ้ไอ้อย่าง
อืม อืม
ยู วี ของคุณเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณเนี่ย ยู วี ขึ้น สี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะอ๋อ
นะฮะเอ่อตัวพวกนี้มันมันมีความคือถ้าหุ้นพวกนี้ถ้าไม่มีความกล้าเนี่ย วันมันมันไม่ได้ขึ้นเป็นแผงแบบเนี้ย
ถ้าไม่กล้าก็ไม่ได้
นะ เอ่อถ้าถ้าไม่คือ ผมผมเข้าใจไอ้ไม่กล้าไม่ได้แต่ถ้าเป็นเฉพาะตัวต่อตัวเนี่ยถ้ามันเป็นตัวต่อตัวเช่นยกตัวอย่างมีหุ้นตัวหนึ่งสองตัวก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่มันเป็นหุ้นที่ยกแผงกันมาเป็นร่วมสิบตัว
<laughs> สู้ สู้ไหม ค่ะ ค่ะค่ะ
และเป็นหุ้นที่เล่นทั้งนั้น
มีตังมีตังลุยอ่ะ
นะครับก็พรุ่งพรุ่งนี้ เอาละฮะมีตังลุยนะฮะโอเค สี่จุดสี่สี่ แล้วครับลาละพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคโอเคโอเค ขอบคุณค่ะ